ครับผมก็เป็นละครนะครับ อยู่ location ส่วนใหญ่จะอยู่ต่างประเทศนะฮะ สุพรรณนะฮะนครนายกครับตะวันบ้านทุ่งครับผมเป็นละคร เกี่ยวกับ บ้านทุ่งเนาะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะฮะ
เป็นยังไงการร่วมงานครั้งแรกของทั้งสองคนคะ
ผมตื่นเต้นครับผมเจอพี่วิกกี้ครั้งแรกครับผมตื่นเต้น
ก็เป็นเรื่องแรกค่ะที่ได้เล่นด้วยกัน ก็แต่ก็ติดตามผลงานของน้องมาตลอดก็ยินดีค่ะยินดีค่ะ
พี่ใหม่กับใครบ้างครับที่เล่นแต่ละคู่แต่ละคู่แนะนำบทบาทของตัวเองก็ได้
ค่ะก็เป็นร้ายๆค่ะ ชื่อจิตตาก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเด็กเก็บกดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เล่นคู่กับพี่น้ำฝนสงสุดาเป็นแม่ลูกกันจอมวางแผงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหลังๆก็มีแบบร้องไห้บ้างอะไรอย่างเงี้ยต้องลองดูสนุกดีค่ะ
ครับสำหรับบอยนะครับเรื่องนี้จะเล่นรับบทเป็นบทร้ายนะครับ ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ชินไหมชินไหม
เล่นครับก็อยากยอมรับว่าเล่นพี่ตุ้ยนะครับ ก็จะเล่นเป็นทหารเรือครับเป็นคนดีใช่ไหมครับเรื่องนี้ต้องเล่นบทร้าย ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะร้ายแค่ไหนครับร้ายแบบตลกหรือว่าร้ายแบบโหดๆครับต้องรอดูแล้วกันนะครับ
ค่ะของออยนะคะ ในเรื่องก็จะเล่นเป็นหัวหน้าวงหางเครื่องเป็น ไปสอนพี่วิกกี้เต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในเรื่องเนี่ยจะคู่กับพี่เป๊กเปรมนัสก็จะเป็นแบบเหมือนคู่กัดกันเป็นแบบคู่รักคู่กัดอะไรกันในเรื่องค่ะ
น้องใหม่นะครับสองคน
ค่ะ
น้องก่อนเลยครับ สวัสดีครับ ชื่อตุลภากรนะครับ ก็มีละครเรื่องนี้เป็นละครเรื่องแรกครับผม ในเรื่องก็รับบทเป็นคุณหมอครับ ชื่อหมออิดก็จะเป็นคนนิ่งๆครับ มานิ่งๆ แต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะมี แบบกุ๊กกิ๊กรักกับคู่ของตัวเองครับ ที่เป็นนางแบบครับผมก็ช่วยติดตามดูกันด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อคาโรไลน์เอมมาสปริงเกตค่ะ ชื่อเล่นชื่อพลอย เรื่องนี้ก็เรื่องแรกในบทหนูรับเป็นลูกคนเดียวเอาแต่ใจค่ะ ชอบแต่งตัวค่ะ แต่ก็ตอนแรก ๆก็ <laughs> ตอนแรก ๆ ก็จะเหมือนแบบว่ากลัวคนอื่นจะมาแย่งคู่ตัวเองค่ะ ตอนหลังก็ดีค่ะ
พี่มีให้คำแนะนำอะไรน้องใหม่บ้างไหมครับ
ผมเกียรติกมลอิสราดูครับผม รับบทเป็นเกษตรตำบลครับผมก็ จะมีเรื่องราว เขาเรียกอะไรเป็นคนดูแล ตำบลนั้นครับผมแล้วจึงก็ได้มาปะแหมกันกับคุณหมอสุดสวยครับ
ก็เล่นคุณหมอนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เล่นคุณหมอแล้วก็ต้องเป็นผู้หญิงหวานด้วยค่ะเรียบร้อยก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะหวานได้ไหม ก็ แล้วก็จริงๆแต่จริงๆแล้วใจรักการร้องเพลงค่ะก็จะมีเห็นที่ร้องเพลงนะคะแล้วก็มีเต้น
แสดงว่าความน่าสนใจของเรื่องนี้คือพี่กี้ได้เต้นแล้วก็ได้ร้องด้วย ยากไหมคะ
จริง ๆ แล้วต้องรอดูนะคะว่าจริงๆพี่ร้องเพลงเก่งมาก เก่งมาก
มีการถ่ายทำไปบ้างยัง
ยังค่ะ แต่ก็กำลังตื่นเต้นกับเรื่องที่ต้องทั้งร้องทั้งเต้นเนี่ยแหละ
ต้องฟิตซ้อมนอกรอบหรือเปล่า
คงต้องเยอะพอสมควรค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเสียงที่ดี
เราเป็นในฐานะรุ่นพี่มีการให้คำแนะนำน้องอะไรอย่างเงี้ยไหมครับเกี่ยวกับเรื่องการแสดงอะไรอย่างเงี้ยน้องใหม่
ก็ยินดีนะคะที่จะได้ร่วมงานกันแล้วก็ขอให้สนุกกับการทำงานค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับละครดีๆนะครับ ต้อนรับปีใหม่ไปแล้วนะครับผมตอนนี้ฮะก็คงจะได้ดูประมาณปีหน้านะครับผมก็ ละครดีๆแบบนี้จากทีวีทันเดอร์ครับผมหวังว่าจะได้รับความสนุกไม่มากก็น้อยครับฝากด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ